ขอบคุณครีมการติมาที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะหลานตัวเล็กของพี่แป๋วเนี่ยพี่แป๋วเล่าให้น้องฟังนะ เมื่อ 4-5 วันที่แล้วเกือบ10เดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4ประมาณ 6-7 วันนะ ที่แล้วหลานพี่แป๋วตัวเล็กเนี่ยดูนะคะเนี่ย นะ น้องดูนะที่จริงข้างในเสื้อนั้นมีมากกว่านั้นนะสักหัวแม่มือหนึ่งได้เลยนะ โดนน้ำร้อนที่ถ้วยกาแฟ โดนน้ำร้อนที่ถ้วยกาแฟ ราดถูกอกเขาเลยน้องโอ้ยเขาร้องน้องเอ้ยนะพี่ตกใจใจหายใจคว่ำหมดเลย แล้วมันราดแล้วเนื้อแล้วไอ้เด็กมันตัวเล็กนะน้องนะใจหายใจคว่ำนะเอาหลานมาแล้วว่าจะไปเอาน้ำเย็นมาราดถึงที่นี่นึกขึ้นได้ว่าพี่แบบมีครีมพี่บอกลุงว่าคุณไปแกะเลยเนี่ยพี่แบบมาเล่าประสบการณ์ให้น้องฟังนะคะว่ามันดียังไงนะพี่แบบบอกลุงว่าคุณไปแกะครีมแล้วมาตั้งไว้ที่ชั้นเลยนี่มือสั่นหมดเลยนะพี่แป๋วนะเสร็จแล้วพี่แป๋วก็ ควักครีมนี่เลยน้องต้องใช้คำว่าควักเลยเพราะว่าเอามาทาไม่ได้แล้วเอามาโปะน้องพี่แป๋วเอามาโปะที่หน้าอกหลานที่หน้าอกทั้งตัวเลยนะยันสะดือเลยน้องร้อนแดงเล่าเลยน้องนะแล้วก็มันไอ้ที่ข้างนมมันสองข้างเนี่ยไอ้เนื้อหลุดเลยอะความร้อนของน้ำร้อนที่ถ้วยโอวัลตินน่ะนะเสร็จแล้วพี่แป๋วมาโปะหลานก็ร้องอย่างสุดเสียงน้องให้พี่จะทำไงได้จะกำลังจะพาไปหาหมอแล้วแหละ เสร็จแล้วพี่แป๋วโปะเอามา2 กระปุกเลยน้องมันคุ้มค่ามากน้องทำไมพี่แป๋วถึงบอกน้องว่า ครีมมันเป็นมากกว่าครีมนี่พี่แป๋วอยากมาเล่าอยากมาบอกมันคือเรื่องจริงนะน้องนะว่าพี่เอา2 กระปุกแงะมาเลยแล้วก็โปะที่หลานแล้วพี่เลอะด้วยครีมมันเลยตัวพี่แต่ให้หลานมันหายร้องประมาณ10 กว่านาทีมันก็สงบเสียงร้องเพราะว่าครีมมันไปดูดความร้อนได้อย่างดีมากน้องดีมากๆเลยเห็นไหมนั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันยาวประมาณนิ้วหัวแม่มือเลยน้องเอ้ยนั่นคืออาการหายแล้วนะวันนั้นถ้าไม่มีครีมอยู่นะน้องเอ้ยหลานพี่ไม่รู้จะเป็นยังไงไปถึงกว่าพี่จะพาไปหาหมอใช่ไหมได้ยาที่หมอทาให้หลานคงผุพอง พี่อะไม่กล้าถ่ายรูปเลยคือตกใจทำอะไรไม่ทันหรอกน้องนะตอนที่มันแดงเร่าๆมันขอให้หลานหายเพราะว่าอยากจะบอกทุกๆคนที่ขายครีมนะทุกๆคนที่รู้จักครีมการติมานะให้เชื่อเถอะว่าถ้าท่านมีที่บ้านท่านโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรต่างๆท่านเอาไปโปะเลยนะแล้วจะไม่ผิดหวังเลยนี่เราภูมิใจในเรื่องของการใช้ครีมของเรามากๆพี่แบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้มาคุยให้แต่ให้รู้ว่ายิ่งพูดตรงๆนะยิ่งพอเราเห็นครีมไหนที่เขาตรวจสอบว่าครีมนั้นมีสารเคมีหรือว่ามีสารประหลอดเรากลับมานั่งดูครีมของเราแล้วเราก็ยิ้มกันตลอดเวลาสองคุณลุงว่า เราไม่ได้โฆษณามากมายแต่เราภูมิใจที่เราเลือกสินค้าไม่ผิดเราเลือกครีมการติมาเพราะมันเป็นมากกว่าครีมวันก่อนที่ว่าลุงโดนแสงแดดไหม้นะคะที่หลังแดงไปหมดเลยพี่แป๋วก็ทาให้ประมาณ2 กระปุกเหมือนกันแหละก็หายแล้วเมื่อ 4-5 วันที่ว่าหลานเจ็บนะคะโดนน้ำร้อนนะน้องเอ้ยน้องจำไว้เลยแหละบ้านใครมีนะจำพี่ไว้เลยนี่พี่มาบอกเพื่อเอาบุญเนี่ยน้องเอ้ยว่า น้องๆคนที่ขายครีมคนไหนถ้าวันไหนน้องลูกหลานน้องโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรต่างๆเนี่ยน้องรีบเอาไปโปะเลยนะอย่าไปขี้ชิดมันนะน้องนะคุ้มที่สุดเลยค่ะคุ้มค่าที่สุดพี่แป๋วและลุงภูมิใจมากๆแล้วก็คุ้มมีความรู้สึกว่าเราคุ้มใจมากๆน้องเอ้ยไฟไหม้น้ำร้อนลวกนี่คือเรื่องดีที่สุดเราดีใจที่สุดเลยเนื้อครีมสุดยอดสุดยอดสุดยอดแหละบอกได้แค่นี้แหละใครก็แล้วแต่นะน้องนะที่ได้รู้จักครีมการติมาให้น้องรู้ไว้เลยว่าน้องทุกคนโชคดีแล้วที่สวรรค์เปิดทางให้น้องได้มารู้จักครีมดีๆแบบนี้สารประหลอดไม่มี สารประหลอดไม่มีอ่ะใครที่ได้มารู้จักการติมาคนนั้นถือว่าไม่มีกรรมแล้วไม่มีกรรมในเรื่องของใบหน้าแล้ววันนี้พี่แป๋วไม่มีแล้วกรรมในเรื่องของใบหน้าพี่แป๋วมีแต่บุญแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่แป๋วไม่ได้เชียร์ไม่ได้มาเชียร์ใครว่าต้องมาซื้อครีมแต่บอกให้รู้ว่าถ้าวันไหนที่ท่านสนใจจะใช้ครีมการติมาวันนั้นถือว่าท่านหมดกรรมวันนั้นถือว่าท่านโชคดีแล้วที่ไม่ต้องไปเอาครีมอื่นที่มีสารประหลอดเจือปนสุดยอดมากๆแล้วน้องรู้ไหมคะพี่แป๋วกล้าใช้ เอาครีมมาโปะถึง2 ตลับที่หน้าอกหลานน้องดูสิคะน้องคะวันนี้พี่แป๋วกล้าให้น้องดูแค่นี้ในวันที่มันโดนตัวมันแดงตั้งแต่นี้ไปถึงสะดือเลยนะแล้วมันร้อนเล่าแล้วแดงนะแล้วตรงนี้พองน้ำข้าวด้วยนะพองเป็นน้ำด้วยนะแต่ พอเอาครีมเข้าไปที่มันพองเป็นน้ำที่พี่แป๋วโปะครีมวันนั้นโปะอย่างหนักเลยค่ะ มันก็พองแล้วมันก็ยุบนะน้องนะมันไม่แตกให้หลานพี่เจ็บเลยแล้วมันยุบแผลมันก็แห้งแผลมันก็แห้งนี่กล้าให้ดูนี่ที่จริงมีประมาณ2ด้านนะ2ด้านอย่างนี้เพราะว่าครีมมันจะดูดอะค่ะครีมมันจะดูดความร้อนออกอย่างเร็วอะน้องๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าว่านหางจระเข้มันมีฤทธิ์ดูดความร้อนออกใช่ไหมแล้วหัวไชเท้าใบบัวบก3อย่างนี้มันฤทธิ์เหมือนกันทั้งหมดแล้วอย่าลืมว่าเขาสกัดมานะครีมการติมาเป็นประหนึ่งว่าสมุนไพรชั้นดีสำหรับครอบครัวเราอะนะตั้งแต่ผู้นำครอบครัวเลยวันนี้ที่มาพูดเรื่องครีมการติมาก็เพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ถึงเนื้อแท้แก่นแท้ของครีมการติมาค่ะว่าเขาสุดยอดแค่ไหนอะ